เวี่ยลู่ เธอกำลังพูดอะไรของเธอ ถึงตอนนั้นข้าวสารจะสุกแล้วยังจะพูดอะไรอีก อืม ก็ใช่นะ ฉันกับแมวเหมียวกลับก่อนนะ อืม ตั้งแต่กลับมาฉันไม่เคยกลับบ้านตัวเองเลย ฉันอยากกลับไปเก็บกวาดสักหน่อย ถ้าจะไปที่ไกลเกินไปก็บอกฉันได้นะ ไม่งั้น เธอคงรู้ดีว่ามีโทษอะไร แมวเหมียวยังอยู่ที่นี่นะ นายหญิง เอ่อ ผมได้ทำการตรวจสอบตามคำสั่งของคุณแล้วนะครับ คุณหนูเสี่ยวหยาเป็นคนจัดหมอที่มาตรวจ ดี เอ็น เอ จริงๆด้วย บ้าจริง ฉันถูกหลอกโดยลูกสาวแท้ๆของฉัน ผลตรวจ ดี เอ็น เอ นั่นมันเป็นของปลอม คุณนายครับ งานแต่งของคุณชายกับคุณโม่ งั้นก็ตามนี้นะครับ ถ้าเธออยากจะแต่งก็แต่งเข้ามา ถึงตอนนั้นฉันจะบอกเธอเอง ว่าเป็นคุณนายหลวนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หมามีแบบนี้ดีจังเลยนะครับ ผมอยากเห็นหมามีแต่งงานกับคุณลุงเลี่ยเร็วๆนี้มากเลย แมวเหมียว เธอชอบลุงเลี่ยหรือเปล่า ชอบสิครับ เมื่อก่อนเธอกลัวเขามากไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เห็นคุณลุงดีกับหมามีขนาดนี้ดังนั้น ไม่กลัวเลยสักนิด มีหลายคนบอกว่าฉันหน้าตาก็คล้ายกับลุงเลี่ยมากนะ ชิ เหมือนกันมาก บางทีเขาอาจจะมีหน้าตาเหมือนลูกตอนเด็กๆก็ได้ ฮิฮิฮิไม่แน่ว่าลุงเนี่ยอาจเป็นพ่อที่หายตัวไปหลายปีก็ได้ แมวเหมียวเป็นไปไม่ได้ ถ้าฉันจับมือคิงส์ลีจินได้จริงๆ ฉันไม่อยากรู้เหมือนกันนะว่าผู้ชายเมื่อหกปีก่อนเป็นใคร ผมก็พูดไปงั้นเองนะครับ นั่นมันผู้หญิงคนนี้หน้าตาคุ้นมากนะ เคยเห็นที่ไหนมาก่อน